ถึงเวลาเตรียมขอฮันนี่เป็นแฟนแล้ว ตื่นเต้นจัง มีเจลแคทให้ฮันนี่ด้วยแหละ ฮึบหนึ่งสองสามพร้อมออกไปกัน
ฉันไม่มีทางให้คนอย่างแกแย่งฮันนี่ไปได้หรอก
ฮึเสียงใครอ่ะ นี่เธอ ฮะ จะทำอะไรอ่ะ ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย นี่แพร
หลงใช่ไหมล่ะว่าเธออยู่ที่ไหน
แล้วเธอจับฉันมาที่นี่ทำไม ฉันไปทำอะไรให้เธอคะ
นี่เธอยังไม่รู้ตัวอีกเหรอว่าเธอจะมาแย่งคนที่ฉันชอบ
คนที่เธอชอบคือคนไหน ฉันยังไม่ได้ไปแย่งเลย คนที่ฉันชอบคนเดียวก็คือฮันนี่
ก็นั่นแหละคนที่ฉันชอบ
เธอชอบฮันนี่เหรอ
ก็ใช่ไง
ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลย เธอไม่บอกฉันน่ะ
ก็รู้เอาไว้ซะ
แต่ฉันรักฮันนี่ไปแล้ว เธอไม่บอกฉันตั้งแต่แรก
รักได้ก็เลิกได้เลิกชอบฮันนี่ไปซะ ฉันจะเอาฮันนี่เป็นแฟน แล้วก็เลิกแผนการขอเป็นแฟนห่วยๆนั้นของแกไปซะเพราะวันนี้ฉันจะไปขอฮันนี่เป็นแฟน
ไม่ ก็ฉันชอบฮันนี่แล้ว เธอจะมาห้ามฉันได้ยังไง เธอจะทำกับฉันเกินไปแล้วนะ
อ้อเหรอไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ ฉันยอมแล้ว
ก็ดีแต่แกไม่มีวันที่จะได้ออกไปจากที่นี่แน่นอนเพราะฉันไม่ยอมให้แกไปแจ้งความหรือแกจะปากโป้ไปบอกให้ไม่มีวัน
นี่เธอจะไม่ให้ฉันออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วเหรอ ฉันก็เป็นคนเหมือนเธอนะ เธอจะมาจับฉันขังไม่ได้
แล้วแกไม่มีสิทธิ์จะพูดถ้าเธอพูดมาแล้วก็ฉันจะจัดการเธอแน่สงสัยจะมีคนมาช่วยเปิดประตูก่อนก็ไม่ต้องมาส่งเสียความช่วยเหลือละเพราะว่าเขาไม่ช่วยแกหรอกพี่มาหาหนูทำไรเนี่ย
ก็พี่อ่ะจะมาแวะเยี่ยมสักหน่อยไง
เสียงคนเหรอ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
อุ๊ยพี่อย่าเข้านี้
เสียงอะไรอ่ะ
โอ๊ย ไม่มีอะไรหรอกค่ะ ไม่ต้องเข้าไปหรอก เสียงอะไรก็ไม่รู้
สงสัยจะเปิดโทรศัพท์ทิ้งไว้
ไม่ใช่ค่ะ เขาจับตัวหนูมาช่วยหนู
ฮะ
โอ้ย
ด้วย
ฮะฮะ
พี่ไปเถอะไอไปดูทีวีกันเถอะ
ฮะ เอ๊ะเออ
ไม่นะ